สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ7บาปเหมือนเดิมนะครับ กับเขาวงกตใต้ดินนั่นเองนะครับผมสำหรับลาปีลินซีซั่นนี้นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับซีซั่นนี้ก็ยังใช้เหมือนซีซั่นที่แล้วก็คือเล่นเป็นด่านไปเนาะ ก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนะครับสำหรับของรางวัลอันดับเนาะ หรือใครที่ทำอันดับได้นี้ได้ของรางวัลก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมไม่อันนี้ผมรอบที่แล้วเห็นมันไม่ได้รางวัลผมเลย <laughs> โอเคเอาพอเท่าที่ได้เนาะ ก็รอบนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับนะก็เดี๋ยวผมเข้าให้ดูก่อนนะกดเริ่มไปเนี่ยเราก็เหมือนเดิมนะครับนะผมเคลียร์ชั้น1กับ2ไปละ มันก็จะเหมือนเดิมนะครับนะก็มีสูงสุดอยู่ที่20ชั้นนะครับหรือ30เอาเขาเพิ่มเป็น30แล้วผมจำไม่ได้ <laughs> จำได้ว่ามี20โอเคนะครับนะมันก็เป็นชั้นๆไปเรื่อยๆซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะเท่าที่ผมเคลียร์มา2ชั้นนะ แล้วก็คิดว่า น่าจะไปต่างอีกทีตรงชั้นหลังๆนะครับที่ตัวมันน่าจะโหดขึ้นเฉยๆนะครับนะ ส่วนตัวละครเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ามีตัวดีๆเท่าไหร่นะครับดีสุดที่ผมเจอน่าจะเป็นอลิซาเบธแสงแล้วก็ เทียเนาะใครเจอเทียเลือกเทียได้เลยนะครับสบายหน่อยนะครับนะ skill ตีหมู่ก็แรงตีเดี่ยวก็แรงนะครับสำหรับเทียเนาะ ไม่จำเป็นต้องเล่นกับอันโนนก็ได้นะครับใส่ตัวอะไรก็ได้นะเทียทำ damage ได้หมดนะครับ ทีนี้ผมก็เริ่มชั้น3เลยแล้วกันนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเหมือนเดิมนะครับเหมือนซีซั่นที่แล้วผมขอใช้สิทธิพิเศษแล้วกันนะครับเพราะว่า ให้เริ่มใหม่ตอนชั้นหลังๆเนี่ยมันไม่น่าผ่านนะครับมันจะเสียเวลาเนาะ ผมก็ เลือกเทียมมาเหมือนเดิมนะครับนะเพราะว่าอลิซาเบธเนี่ยผมอาจจะไม่เจอนางฟ้าดีๆเนาะผมเลือกเทียแล้วกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าตาลาวิลินก็เหมือนเดิมนะครับนะ ทีนี้เนี่ยผมจะอธิบายตรงนี้แค่ รวดเดียวนะครับแล้วก็จะเร่ง speed คลิปให้จะได้ดูเป็นแนวทางในการเดินด้วยเนาะจริงๆ เท่าที่ผมลองมันเดินทางไหนก็ได้นะครับนะถ้าใครเจอตัวดีๆแล้ว1ตัวเนี่ยชั้นถัดไปเนี่ยเดินทางไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับนะมัน ไม่ยากไม่ง่าย เท่าไหร่ เรียกว่าไม่ยากจนเกินไปนะถ้าเราไม่ได้ไปเข้าดันพิเศษอย่างไอ้หลุมๆพวกนี้ที่มันจะมีดันพิเศษอยู่ในช่วงชั้น2ชั้น3เนี่ย ทีนี้เนี่ยเริ่มมาเนี่ยคือผมใช้สิทธิพิเศษเลือกดาวใช่ไหมผมก็ ตาแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมก็เลือกดาวเนาะ ดาวมันจะ buff stat ได้ดีกว่านะครับเพราะว่ายังไงเราชนะไอเนี่ยด่านข้างหน้าเนี่ย มันก็ได้เวลอยู่แล้วนะครับนะผมก็เลยเลือกดาวนะครับส่วนตัวแล้วใครอยากจะเลือกเวลก็ได้นะอันนี้แล้วแต่คนนะครับแต่ผมเลือกดาวเนาะ ทีนี้เนี่ย ผมก็จะเดินนี่นะครับพอมาถึงที่ตัวเนี่ย เราเลือกตัวเสร็จเนี่ยผมไปนี่นะครับผมไม่เลือกเวลนะเพราะว่าอันนี้ก็ได้เวลเหมือนกันแล้วก็เราจะได้แต้มในการซื้อของในร้านค้าเยอะขึ้นด้วยนะครับนะ เหมือนเดิมนะครับร้านค้าถ้าเจอเหรียญเจอหินเขาวงกตแนะนำให้ซื้อหินก่อนนะครับอย่างอื่นค่อยว่ากันเพราะว่าหินเนี่ยซื้อแล้วอยู่เลยนะครับนะแพ้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนะยิ่งมีหินเยอะเราก็ยิ่งเก่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับพอนี่เราก็ตรงไปนี่ก็คือเข้ากลางนะครับจนมาถึงตรงนี้นะที่มีกล่องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเหมือนกันเนาะ ไปกล่องนี่ พอถึงจุดนี้เนี่ย มันหรือใคร มานี่แล้วอยากจะไปหาอีกตัวเพิ่มตรงนั้นก็ได้นะครับนะอันนี้แล้วแต่คนแต่ของผมเนี่ยไปซ้ายนะครับ ครั้งนี้เดี๋ยวผมเดินขวาแล้วกันนะครับนะเพราะว่าตรงนี้ตัวมันเยอะนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเริ่มเล่นนะครับนะ เพิ่งจะเริ่มเล่นนะครับก็อาจจะอยากได้ตัวดีๆไว้ใช้นะครับก็แนะนำว่าไปทางขวาก็โอเคกว่านะครับครั้งนี้ผมเดินขวาแล้วกันสำหรับชั้นแรกนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มแล้วก็ เร่ง speed คลิปให้นะครับผมแล้วก็น่าจะมาอธิบายอีกทีตรงหน้าห้องบอสนะครับเหมือนเดิมนะ นะครับทีนี้เราก็มาถึงหน้าห้องบอสกันแล้วนะครับผม ก็ตามที่เดินนะครับนะถ้าเกิดเรามาทางขวาเนี่ยเราจะมีอย่างน้อยเนี่ยตัวละครเนี่ย4ตัวนะครับแต่ถ้าเกิดไปทางซ้ายเนี่ยก็จะมีแค่3เนาะ ทีนี้เนี่ยพวก buff ต่างๆเนี่ยผมก็เลือกมานะครับยกเว้นอันแรกลดพลังโจมตีเนาะ ก็จะมีเพิ่มพลังชีวิตนะครับของเผ่าอันโนนนะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถด้านโจมตีของธาตุพละกำลังเนาะเพราะว่าผมใช้เทียเป็น damage หลักนะครับ ส่วนตัวอื่นนี้ก็ เลือกมาให้มัน combo กันนะครับอย่างเฮลบัมนี่ก็เพิ่ม buff ได้นะครับ buff damage ได้เนาะ ส่วน มาทัวหน้าเขียวนี่ผมจำไม่ได้มันเด้งเลือดเพื่อนได้เปล่านะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะครับนะน่าจะประมาณนั้น ทีนี้ห้องบอสเนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับจะมีแค่ตัวถึกๆนะครับ ตัวบอสเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่ถึกเท่าไหร่เนาะจะถึกที่วาเลนตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีบอสให้ตายก่อนนะครับอันนี้แนะนำเนาะถ้าเกิดทีมไม่ได้ดีมากเนี่ยให้แนะนำให้เคลียร์ลิเลียก่อนนะครับ เพราะว่าวาเลนติเนี่ยไม่ได้ตีแรงเนาะ มันแค่ถึกอย่างเดียวนะครับส่วนลิเลียเนี่ยคือ debuff เพิ่ม damage ให้เราได้นะครับแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้เคลียร์ลิเลียก่อนเนาะ ตรงนี้ผมเหมือนกันนะผมจะเร่ง speed แล้วก็ไปอธิบายอีกทีตอนชั้น2นะครับผม ทีนี้เราก็มาถึงกับชั้น2นะครับชั้น2เนี่ย ถ้าเกิดใครตายก็แน่นอนนะครับว่าบังคับออกขวาเนาะทางนี้เนี่ยผมไม่ตายจริงๆผมอยากออกขวาไปที่ร้านค้าเหมือนกันนะแต่ว่า เราเอา buff อย่างอื่นเพิ่มดีกว่านะครับนะอย่างผมเนี่ย ผมเล่นมา2ชั้นละชั้น2ชั้นแรกผมก็ออกซ้ายตลอดนะครับนะเพราะว่าจะไปซื้อตรงนี้ได้เนาะ ทีนี้ดาวตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้เก็บนะครับก็เอา passive ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ เหลือเลือดมาไม่ได้เยอะมากนะครับนะแนะนำให้เก็บดาวนะครับแล้วก็ไปสู้ตรงนั้นแล้วก็นี่ไปก็ได้นะครับเข้าร้านค้าเนาะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะไปสีฟ้าตรงนี้ก็ได้นะครับ safe หน่อยนะครับมันก็น่าจะมาโผล่ตรงนี้นะครับตรงร้านค้าตรงนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนสำหรับชั้นนี้เนี่ยผมจะออกซ้ายนะครับนะถ้าเกิดใครตายก็เน้นไปขวาก็ได้นะครับเพราะมีตัวละครให้เลือกด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมาออกตรงนี้แล้วเนี่ยสามารถเดินตรงไปนี่ได้นะครับเพื่อเลือกอีกตัวหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ย้อนกลับไปตรงนี้ละมันจะหายไปนะครับเราก็จะสามารถเลือกตัวละครเพิ่มได้อีกตัวหนึ่งนะตรงนี้สำหรับคนที่ เสียตัวละครนะครับหาตัวเพิ่มได้ตรงนี้นะครับนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมน่าจะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเดินไปเลือกตัวละครตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับนะ จะได้ดูด้วยเผื่อใครเสียตัวละครนะครับนะ ทีนี้เราก็มาถึงหน้าห้องบอสแล้วนะครับ ก็ผมเปลี่ยนเอาเฟย่าเข้าทีมมาแค่ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ส่วน buff ที่ได้เพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็น เพิ่ม damage ที่สร้างนะครับ อันนี้แล้วก็เสริมพลังธาตุเนาะเพราะว่าอันอื่นเนี่ยมัน <laughs> ไม่มีอันไหนที่เข้ากับทีมนะครับนะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะตรงนี้นะครับนะตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดใครเดินตามผมเนี่ยตรงนี้ก็เพิ่มเวลเนาะใครอยากเพิ่มเวลก็สามารถเลือกได้นะตรงนี้นะครับนะ ผมไม่ได้บังคับเพราะถ้าเกิดเข้าตรงนี้เนี่ยตามผมเนี่ยมันจะเลือกห้องบอสได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปทางนี้มันจะเลือกได้แค่ก๊อกซีนีตัวเดียวนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีตัวล้าง debuff มาด้วยนะครับนะผมไม่แนะนำ <laughs> ให้เดินออกทางนี้เนาะให้ไปทางขวาดีกว่านะครับเพราะว่าทางขวาเนี่ยเป็นเกลาดนะครับอันนี้ บอส heal แรงหน่อยแต่ว่าเอา damage สู้ก็โอเคอยู่นะครับนะเพราะว่าก๊อกซิเนียเนี่ยมีใบโจมตีด้วยแล้วทีมผมเนี่ยไม่มีล้างเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยผม เข้าเป็นเกลาดแล้วกันนะครับนะ สำหรับใครที่มีตัวล้าง debuff หรือว่า ใช้ skill โจมตีแรงๆก็ไปก๊อกซิเนียก็ได้นะครับน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าเกลาดมันมี heal เนาะผมไม่มีตัด heal ด้วยแต่ว่าเอา damage สู้ได้อยู่นะครับ ทีนี้ก็มาถึงชั้น3นะครับในส่วนของชั้น3เนี่ยเรามีโอกาสเจอพวกตัวเฟสนะครับนะ น่าจะเป็นทุกชั้นเนาะชั้น3เนี่ยมีโอกาสเจอตัวเฟสหรือใครโชคดีอาจจะเจอที่ชั้น2นะครับนะ ในส่วนตรงนี้ ในส่วนตรงชั้นที่แล้วผมลืมอธิบายนะครับอันนี้โทษทีนะ สำหรับชั้น2เนี่ยมันจะมีดันที่เป็นดันพิเศษนะครับ ที่เป็นหน้าเหมือนหัวกะโหลกตรงนี้กับอีกอันนึงนะที่ผมไม่ได้เข้าอ่ะที่เป็นแบบเนี้ย คือตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีตัวดีๆหรือว่าไม่มั่นใจว่าจะชนะเนี่ยผมไม่แนะนำให้เข้าเนาะถึงแม้ว่าของมันอาจจะดีนะครับ แนะนำว่าให้เล่นให้ผ่านดีกว่าเนาะ เพราะว่าถึงเข้าไปแล้วแพ้เนี่ยมันก็ไปเริ่มใหม่นะครับไม่คุ้มนะถึงของมันจะดีก็เถอะนะครับ ทีนี้ในส่วนของชั้น3เนี่ย ผมไม่มี fix ตายตัวเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็จะไปทางที่มันมีร้านค้า แล้วก็พวกตัวละครให้เลือกหรือว่า ดาวหรือเลเวลเนาะ เพราะว่าเราขาดอะไรเราก็เลือกอันนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยผมอาจจะไปทางขวานะครับแล้วก็ นี่ออกไปตรงร้านค้านะครับก็คือจุดตรงนี้แล้วผมออกร้านค้าตรงนี้เนาะ แล้วก็เก็บเวลรัวตรงนี้แล้วก็ขึ้นมานี่เลยนะครับแล้วก็จะออกห้องบอสแล้วก็เจอหน้าร้านค้าอีกทีหนึ่งเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ผมคิดว่าทางเดินเนี้ยน่าจะ play safe สุดละแต่ถ้าเกิดใครอยากหาแต้มเพิ่มอยากได้อะไรเพิ่มก็สามารถเลือกเดินทางอื่นได้นะครับนะหรือถ้าเกิดใครขี้เกียจก็เดินตามผมได้เลยนะครับนะขี้เกียจ ไปสู้เยอะแยะนะครับนะ เหมือนเดิมนะครับผมจะเร่ง speed แล้วก็ไปเจอกันที่หน้าห้องบอสนะครับผม ทีนี้ก็มาถึงหน้าห้องบอสสำหรับชั้น 3 นะครับนะฝั่ง ซ้ายนะครับผมจะเป็นซับน็อกเนาะ ฝั่งนี้นี่น่าจะผ่านยากหน่อยนะครับถ้าเกิดไม่มีตัว damage แรงๆมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งนี้ผมแนะนำฝั่งขวานะเพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นพวกทีม7หายนะนะครับซึ่งเหมือนเดิม ตัวซ้ายกับตัวขวาเนี่ยมันจะถึกเป็นพิเศษนะครับยกเว้นบอสไม่ได้ถึกมากนะครับแล้วก็ damage ไม่ได้แรงมากเท่ากับตัวซ้ายขวาเนาะ ทีนี้เนี่ยสำหรับ ด่านเนี่ยที่ผมเดินมาตรงมังกร ฟาฟเนียไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดเนาะ ตรงนี้ถ้าเกิดใคร คิดว่าตัวเอง damage ไม่ได้แรงแล้วก็ทีมไม่ได้ถึกเนี่ยสามารถเลี่ยงได้นะครับสามารถออกซ้ายได้เนาะแล้วก็เดินกลับเข้าทางที่เลือกตัวนะครับนะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเจอตัวไม่น่าสนใจก็เลือกขวาก็ได้นะครับเก็บแต้มเอามาแลกซื้อของในร้านค้าน่าจะโอเคกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมน่าจะ skip เอ้ยไม่ได้ skip นะพูดผิด speed บอสให้ดูนะครับแล้วก็ น่าจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับนะ ก่อนจะปิดคลิปนะครับนะ ก็ประมาณนี้สำหรับเขาวงกตใต้ดินซีซั่นนี้นะครับผมก็ไม่ได้ยาก ขนาดนั้นนะครับคิดว่าถ้าเกิดเจอตัว key ในการใช้ผ่านอย่างน้อย1ตัวเนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นง่ายแล้วนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยก็ถ้าเกิดเข้าร้านค้าก็เหมือนที่ผมบอกนะครับแนะนำว่าให้ซื้อหินดองไว้เยอะๆนะครับยิ่งหินเยอะเราก็ยิ่งเก่งเนาะ นะครับผม สำหรับใครที่เล่นแล้วยังไม่ผ่านก็อย่าลืมซื้อหินกันด้วยนะครับนะตัวละครเนี่ย แนะนำว่าให้เลือกตัว damage อย่างน้อย1ตัวของทีมก่อนแล้วกันแล้วที่เหลือเลือกตัว sup ทีมมาแล้วกันนะครับนะมันจะได้ง่ายเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับคิดว่าไม่น่ามีอะไรตกหล่นแล้วนะครับผม ก็ใครยังไม่ผ่านก็ขอให้ผ่านนะครับผมนะจะได้เก็บแต้มนะครับแล้วก็เก็บเพชร30 เม็ดด้วยนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ